สวัสดีครับ หลายๆคนอยากจะได้ทาวน์โฮมในทำเลมิตรสุขุมวิทแท้ๆ พอไปดูราคาขายเนี่ย บางทีมันก็อาจจะเกินงบไปบ้าง มันก็มีทางเลือกนะครับ คอนโดมิเนียมแบบ duplex ติดสระว่ายน้ำมีทางลงสระว่ายน้ำแบบนี้ ห้องนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบว่ายน้ำ เป็นห้องที่เหมือนกับบ้าน ข้างในเป็น duplex สองชั้น ขนาดใหญ่เหมือนทาวน์โฮมแล้วครับ อยู่ใจกลางมิตรสุขุมวิท แล้วก็ ที่สำคัญคือ Pool Access ครับ สามารถจะออกจากระเบียงบ้าน เปิดประตูนี้ มาใช้ชีวิตติดสระว่ายน้ำได้ทุกวัน เหมือนสระส่วนตัวของคุณเองนะครับ คล้ายๆกับว่าได้บ้านทาวน์โฮม ที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยขอจองเลยกัน เจ้าของห้องประกาศขายอยู่นะครับ ใครสนใจตามมาดูกัน บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปดทับแปดสิบหก นะครับ เป็น digital door lock แบบเยลนะครับ ยี่ห้อเยล แล้วก็มี soft close ฝังในให้ เปิดประตูเข้าห้องมาก็จะเป็นชุดครัวนะครับ ยี่ห้อ Gorenje by Philippe Starck ทางซ้ายมือ จะเป็นห้อง เป็นห้องน้ำครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่เชื่อมต่อกับ ห้องนอนด้านล่าง แบบ Double Access นะครับ อันนี้ ไม่ได้กั้นห้องไว้ให้ ทำให้เกิดเป็นสเปซโล่งๆเพดานสูง แล้วก็ ทาง ไปสู่สระว่ายน้ำนะครับ ผ่านระเบียง มีประตูล็อกเสร็จสรรพ ตรงส่วนหน้า ทางออกสระว่ายน้ำเป็นโซน Double Volume นะครับ ได้กระจกต่อเนื่อง พื้น engineer ปูแบบ ก้างปลานะครับ แล้วก็ ห้องด้านหน้าที่อยู่หน้าประตู เป็นห้องใต้บันได เชื่อมกับห้องน้ำเล็กๆ ผมว่า เขาดีไซน์มาเป็นห้อง maid นะครับ ซักรีดซักผ้าในตรงนี้ มีตู้ให้หนึ่งด้าน บันไดขึ้นด้านบน ด้านบนก็จะมีห้องนอนนะครับ ประตูไม้เฟิร์มแข็ง แล้วก็เป็นห้องนอนชั้นสองที่ได้วิวสระ สวยงาม อ่า อันนี้น่าจะเป็น master bed เลยแหละครับ เพราะว่ามี ประตูเชื่อม เข้าสู่ walk-in closet แล้วก็เข้าไปที่ ชุดห้องน้ำสุดอลังการตรงนี้ ที่ปิดปิดไว้ก็คือพวกหัวก๊อกนะครับ ที่อาบน้ำแบบ rain shower มีฝักบัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอับ มีหน้าต่าง เปิดออกได้ ไปสู่ ต้นไม้ด้านนอกครับ อืม ใช้ดี เหมือนบ้านอะ คอนเซปต์ห้องน้ำของที่นี่นะครับ ก็จะให้อ่าง Kiss and Her แบบตรงกันข้าม มีฝั่งซ้ายหนึ่งอัน ตรงกลางเป็นอ่างอาบน้ำ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นอ่างอีกหนึ่งอันครับ ใช้คู่กัน แล้วก็แบ่งฝักบัวกับสุขภัณฑ์ แยกออกจากกันเป็นของ Villeroy and Boch นะครับ อันนี้มี โทรศัพท์ไว้ให้ด้วย ออกจากห้อง master มาเป็นอีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ทางเข้าก็จะ เป็นช่องแบบนี้ แล้วก็นี่เป็นโซนห้องนอน มี หน้าต่าง มีตู้เสื้อผ้าบิวมาให้แล้ว แอร์ ฝังฝ้านะครับ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องนอนเล็กเนี่ยด้านหน้าจะมีประตูอยู่บานหนึ่งนะครับ ตามกฎหมายเป็นประตูที่ออกไปยัง corridor เป็น corridor ส่วนกลางของชั้นสองครับ